พี่นางเอ๋ย น้ำตานางเดินไหลหง ลงตีนดงไปน้ำป่า ไปน้ำป่า ไหลจากธรรมสุปตา จนมาหอดมือนี้มีของห้ามท่านลองไหล เพิ่นยังเอิ้นสิไร เอิ้นทำใหญ่ สุปตา ไหลลงมา จากเขาสูงอยู่จนทุกวันมือ นี่เป็นคือตำราเขาในคำพีสิได้กล่าวคือเรื่องเล่าบุญกฐินให้เราได้จ๋าพอดอกต่อมา แห่งข้อคำเล่งนิทานบ่ยังมาฟังต่อนิทานเด็ด เริ่มขัดเก่าเอาเงาเม็ดต่อไปในตอนท้าย ไผอยากไม่มาฟังเรื่องสำเนียงก่อนเอตอนทรงฝากความจิตจิตจำนง ติดใบแดงมาปอนใด เอ้ยสิลำให้ แม่ละสุฟัง สิลำให้ แม่ละสุฟังหวัง แรงเชียร์เอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ยละนา
เอ๋ยขอตาตอนห้อนเรื่อง เอากฐินเฮาเสไดแห่ มีหอดปลาหอดแข่หลายลนผูแนวมีเสเวตชัดนอแก้วแหนแห่ไตรจีวรคนก็มาค้มกันมากไม้หลายลนจันตคามเมืองกวงผุตะไลก็จุดแห่ ทั้งพวกกองพากันแอะแอนปอนในงานนี้แม่นมวลหลายแต่นอบุญกฐินเอ้ยมือนี่มือวันโฮมกฐินกันแล้ว
แล้วเวลานี้ผมเศรษฐีขอเอ่ยเอินห้องเตือนเตือนโฮมกฐิน ละบางคนเมานอจนวินได้นั่งกิน สาธุเข็ม ละคนมาเต็มอยู่ในบ้านเสียลำขั้นไปหลาย จากเสียงกองมาแห่เสียงพินแค้นแตกจนจนคนเขาฟ้อนอยู่ถนนเดนอ ละเข้ามาเด้อพวกแม่โซนเข้ามานั่งในป่าลำ
ล่ะ
ไผถลำการมึน เมาให้เลิกเศร้าในตอนนี้
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ละมาทำดีเอาไว้เขาเมื่อเฮาตายไปบุญสิได้นำส่ง
แม่น
ละแฟนเอ๋ยแฟน ขึ้นสวรรค์คงนง ไปเมืองฟ้า สู่วิมานโอเดนอเอ้ยเอ้ยละนาม
โอ้ยข่อยเฝ้าก็หมูมาหอดรุ่นหมูตัวนี้แม่
พอใหญ่หลอดใหญ่ลอยฮอดมือฮอดบุญแล้วเด้บาทนี่ใกล้ที่ฮอดย่ำแห่แล้วเด้เนี่ย
ฮอด ฮอดมือ
โอ้ยกันยังว่าเนาะ
ฮอดมือที่รอคอย
เตรียมผ้าไก่จีวรเรียบเต็ดเรียบร้อยแล้ว
เออ ครับ
นั่น
มือนี่เป็นวันเต่า
ให้คนใส่เอาไปไว้ก่อนแล้วอยู่วัดแล้ว
เออ
บาดนี้ก็กลับขึ้นมาเข้าตัวเป็นจังได ผู้แสบผู้สาวเตรียมพร้อมเราไปลูกละ
พร้อมหมดแล้ว
พร้อมยศทุกคนแล้ว
มือนี่เป็นวันเต่าเอาบุญกฐินใหญ่
เออ แมน
พวกพี่น้องหลั่งไหลมากกับหลายหมู่บ้านพากันร่วมห่วมบุญสันตัวเท่ากัน
เออ พอยายเป็ด
ไปก็ไปจัดไปอยู่ทั้งวัดบุรสันตัวเนาะ
นิกา
พอเย่เป่งเอ้ยอืม
เข้าแถวเข้าแถว
พ่อเศรษฐี
<laughs> นั่นตัว
พ่อเศรษฐี
อืม
ว่าจังไดกล่องได้มาไป
บอกอีเปิ้งเนี่ย
เป็นอย่างอีก
มันเป็นหยัง
มันตำบักฮุงแซ่บแซ่บเข้มเข้มกันแล้ว
โอ้ย เอามาเด้อพี่น้องภูมิเหนือกรมใจเอ้ยไผสิเมื่อเมืองฝ่าสวรรค์ท้องเทวโลกคนบาขั้นแม่โซเกิดขึ้นแล้วที่มาสร้างเฮ็
เอ้ย
อ้าว
ดเอาเด้อมาแห่กฐินไปวัดบัดนี้นี่มาผู้แสผู้จัน
ฮอดเวลาแห่แล้ว
อาโจดบังไฟเด้อ อาโจดบังไฟตะไล อามาไปแห่กฐินนำกันเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าบุญบุญนี่บ่ได้ขี้เกียจมาก บ่ได้สูบยาคือคนเลนไปหาลีมันยังมีผลขึ้นน้ำคนผู้ตั้งต่อคัดผู้ได้เห็นกับพ่อจังพ่อบุญนั่นกะจังเห็นมาเด้อพี่น้องเด้อที่มาปั้นเฮือไว้ผสมไผ่กับฟังฮีมาปลูกข้างไว้ผสมย่อมหมูใหม่เด้อ ไปม้วนเลย
มาแล้วเว้ยมาแล้วว่าเอามาแล้วเว้ยมาแล้วว่ามาแต่ของเขาของเราไม่มา
อาโจดบังไฟตะไลเด้อโจด
ใครมีมะกรูดกูไม่มี
โอ้
ใครมีมะกรูดมาแลกมะนาวก็มีลูกสาวมาแลกตู้เย็นตะลา
ไปไปนี้มาไกลๆข่อยยานบังไฟทะละข่อยเนาะ
โอ้ เออ
มาเด้อ ไปแต่เมื่อเมืองฟ้าสวรรค์โพกเทวโลกวันมา ปีหนึ่งมีเทียเดียวกับบุญกฐินว่าจะไม่ค่อยม้วน
อ้าว อ้าวก็บ่ได้ยังแม่
โดนแล้วข่อยไม่เคยเอาบุญกฐินจักเทื่อ ไปฟ้อนคักๆต่อไปยี่หลอด
อ้าว เออ เอา เชิญ เอาเข้าไปไงแม่เอาเข้าไป ทำบุญละห้ามือเนี่ย
ไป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 ห้อมกันอยู่วัดพุ่น เครื่องอักขาบริขารไปแต่งไปวัดเบิด
เออ
จัดไป
เออ
พี่น้องเอ๋ยบักพันรองมายืนเสาบังเงาอยู่ไต่ห่มผู้ตะไลแห่กฐินดังโตมโตมตัวเท่าวกาไป เพราะบ่มีเสียผ้าผืนงามสิไปแห่ซะแล้วนี่ละเนาะคุณพ่อนี่ละเนาะคุณแม่เพิ่นว่าดีทำได้ดีเพิ่นว่าสัวจังได้สัวลุงป้าจังว่าหลานเบาเบิงกันนะพันอองเอ๋ยบ่ได้ไปแห่กฐินน้ำเขา
เป็นจังใดก็บ่ฮู้ดอกกฐินก็บ่ได้ไปแห่น้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่น โอ้ย หมู่พวกก็จักว่าไปทางใด บักผ่านปูดผ่านพงก็ได้
เป็นตาหากกะดอ ตดเหม็นแทนอคนดี ไผได้ดมแล้วก็อย่างนี้ ไอ้ายสิหาวิธี ไปขี่ออกซะเป็นอย่าง อิ้วก็เจ้าแห่บุญกฐินบ่ได้แห่น้ำหมู่ เอางามหนังลิปสติกก็อยู่นี่
เอา เอามาถิ่มไว้เฮ็ดอีหยังหั่นเอ้ย
จัก
ลืมเฮ็ดหยัง
ลืมข่าว
บักพงเด
พวกเอ้ย ไม่หยังวาง มาเฮ็ดหน้าเฮ็ดโซโวคือมา
บุญกฐินเฮาก็บ่ได้ไปแห่น้ำเพิ่นจักว่าเป็นจังใด
บนห้ำเด้อ เออ มันเป็นจังไหนล่ะออง สิไปหา
ละเดือนสิบสองฝนล่าสิ้นบุญกฐินกมาพาม ลาพาเพื่อนออกพรรษา ปีเวียนมาครบรอบใดใจผมกลมเออเออเอออยู่เสมอโอ้ย ลาผ่านปีใดใจก็เกิดเพื่อคือเก่าบ่มีดี สิ้นสาตาบ่อนมีสิ่งที่ดีเอามาไว้ ลาความทุกข์จนมันมาให้ ผมมาคิดเหลือใจ เป็นอย่างใดบ่คือ เพิ่น ผู้สาวแก้มเปิ้นเบิน เดินหลีกหนีบ่อยากใกล้ย่านเขานั่นดอกนายสั่ง ลาเบิงเฮือนซานเฮาจอดยังบ่มีดังนอคือเขา ลาเบิงผมเผาคือหังหนูหน้าอูทูคือคนบา
มึงหัวโหดแต่ของ
ลาคิดอยากล่าโลกากวงท่วงแทงไตตั้งหลายเพื่อม ลาพานอ่องเอ้ยน้อยใจลายศาสตร์เป็นภาคอิตูเตียเปียนำบาน ให้เพิ่นยันว่าเดคน
โอ้ยโอ้ยอย่าไปยิงเพิ่นเด้อนะ
เอ อ โอ้ ยเอ้ยลันเดอ
ก็จมจะว่ายากอีหยังเนาะวังเอ้ย
พี่น้องเอ้ย บุญพานอองมันหน่อยได้ทำท่านบ่ทอเพิ่น จนกระจนเหลือเกินเงินบ่มีสื่อเสือผ้าอายไทยบ้านกลุ่มหนุ่มสาวบุญกฐินกับบ่ได้ไปแห่น้ำเพิ่นพี่น้อง ได้แท้ไปท่านเก็บน้ำเพิ่นอยู่กับได้ในกองมหากฐินเฮ้ยหยับมานี่เฮ้ย
นั่น แต่ฟังแต่เสียงตะไลเก่าดอก
มานั่งลง
ฟัง
ตั้งจิตภาวนาดีๆถามหยังเฮ้ย
ให้กูถามเนี่ยเถอะ อ่านเฮายืนวังหันเฮาคือยืนจัดระเบียบสังคมคักแต่
จังใดจังบาจังสันเฮ้ย
เรียมลำดับตั้งแต่น้อยไปหามาก
<laughs> หาเอ้ยฮะ
อองเอ้ย มือกูออกมาได้
หามึงเอ้ยเอาเอาเอา
มันเป็นเพราะทำไม
อันอันสังเกต
เอาจังสี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาให้ก็เสียวเถอะเดี๋ยวนี้
เฮาเอิญมานั่งอยู่นี่นั่นนะ เฮาวาสิภาวนาเฮาได้ท่านได้กับเข็มในกองมหากฐินน้ำพอเศรษฐีกับแม่กนิกา
ยกสองขาหนาขึ้น
เอาเด้อสาธุเด้อผู้คา
ว่างั้น
ผู้ขาได้ปาท่านเข็มกับได้ในกองมหากฐินนำพอเศรษฐีกับแม่กนิกา ผู้ขาขอภาวนาอธิษฐานว่าเกิดชาตินาชั้นใดใหญ่ผู้ขาเกิดมาทุกข์มายากคือจังศาสตร์นี่เด้อผู้ขาเด้อสาธุ
สาธุเด้อผู้ขาได้ท่านเข็มกับได้ เกิดศาสตร์ใดให้ฉันใดฉันนั้นยะสะน้อยคือเข็มเด้อสาธุ
อองเอ้ย เกิดมาถูกมายากมันผิดตรงไหนเหรือ
ขอพรก็ขอบ่เป็น
เอามาทุกข์มาอยากเพิ่นบ่ให้เฮ็ดอีหยังนำไปใส่คนกำลังเกลียดเข้าใจบ่
โอ้วางสั้นติพองข้อแข็งนอ
แต่ธรรมดาละเฮาว่ามีเงินเป็นคนทุกข์คนยากเพิ่นบ่อยากเมืองทุกเพิ่นบ่ว่าดีมีเพิ่นจังว่าพี่น้องลุงป้าจังว่าหลานเพิ่นเว้าจังสั่นเด้
ใครเจ้า
ทุกคนว่าว่าดี
เออเอาจังสี่ซะมื้อนี้เฮาว่า กฐินก็บ่ได้ไปแห่นำเพิ่นได้แค่ไปท่านเข็มเท่านั้นมันกับเป็นกำลังใจของเฮาดีที่สุดแล้วคือว่าเอาจังสี่มื้อนี้ เฮานั่นน่ะดีใจหลายๆได้ไปท่านเข็มนำเพิ่นมื้อนี้เฮาไปหายางเล่นในป่าไผ่นาให้มันดีที่สุดเลยเฮาว่า
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
เดี๋ยวโอ้ย
เมื่อเบียกเมื่องานพากูไปหาเหยียบแต่น้ำขัดเข่าเราหามันเกิน
เฮ้ย
ไปหาเล่นสาวทำน้อยนี่เพียงมันคักตัวเดียวนี่ อื้อเอ้า
โอ้ผู้สาวสำน้อยเจ้างามเลิศลอยเนื้อก้อยมีแฟนหรือยังสิบสี่สิบห้าปันตาน่ารักน่าชังเป็นบุญปางหลังที่มาได้เจอแม่คุณ มักผู้สาวสำน้อยแต่แต่เฝ้าคอยเมียงมองเนื้อนิ่มละมุน ใจนี้พี่กลัวจะไม่มีบุญ ไม่ได้แม่คุณเป็นแฟนคงแสนเศร้าใจ โอ้ยละว่าคนงามจังว่าละโอ้ยคนงามอยากติดตามไปฮอดเงินซานสีได้บ่สีได้บ่สีไปถามจอจอขอเจ้าสีว่าจังใดอายมีใจจริงนั้นความฝันนั่นบ่ห่างอายพร้อมเบิดกูยังหวังสร้างกับแม่นอีหลีใจดีใจนี้แน่นอนใจดีใจนี้แน่นอนพี่ไม่หลอกหลอนบางงอนเลยนะจะรักจนชั่วชีวาจะรักจนชั่วชีวาสุดปรารถนาน้องมาแข่งกายจะไม่รักใครที่ไหนอีกเลยจะไม่รักใครที่ไหนอีกเลย โอ้ผู้สาวสำน้อยเจ้างามเลิศลอยเนื้อก้อยมีแฟนหรือยังสิบสี่สิบห้าฟันตาน่ารักน่าชังเป็นบุญปางหลังที่มาได้เจอแม่คุณ มักผู้สาวสำน้อยเจ้างามเลิศลอยมีมองเนื้อลิ่มละมุน ใจนี้พี่กลัวจะไม่มีบุญ ไม่ได้แม่คุณเป็นแฟนคงแสนเศร้าใจ โอ้ยละว่าคนงามจังว่าละโอ้ยคนงามอยากติดตามไปฮอดเฮือนซานสีได้บ่สีได้บ่สีไปถามจอจอขอเจ้าสิว่าจังใดอายมีใจจริงนั้นความฝันนั่นบ่ห่างอายพร้อมเบิดสุยางหวังสร้างละแม่นอีหลีใจดีใจนี้แน่นอนใจดีใจนี้แน่นอนพี่ไม่หลอกหลอดบางงอนเลยนะจะรักจนชั่วชีวาจะรักจนชั่วชีวาสุดปรารถนาน้องมาไกลๆจะไม่รักใครที่ไหนอีกเลยจะไม่รักใครที่ไหนอีกเลย
พี่น้องเอ๋ยบุญเลิกแล้วถวายวัดเวฬุวันกันนิกาได้นอนฝันตื่นขึ้นมาทำบุญแล้วฝันว่าเห็นหน่วยแก้วเขามาอยู่ในมือห้องห้องใสดังแสงกระบองไตหรือว่าบุญพลาของเจ้าทำบุญกฐินการบักใหญ่จึงมีโชคมีชัยหรือสิถูกเลขไทยรวยลำกว่าเขาแทนอแม่กนิกาเว่าเบิงกนะฝันคือประหลาดแทนอ
ลามาบัดนี้แม่เอ๋ยแม่ เดือนสิบสองกลาทินปุญกฐินเขาดอเกี่ยว บางคนตุ้มปากเหล่าหมอพามเอิญมาสู่ควร มวลประชาพี่น้องเกิดอยู่ใต้ลุ่มป่ามีเกิดเจเปผัน ดวงของคนบ่คือกันล้วนแต่สายเน้นคำ บางคนขาวสีเกี้ยงดูตาหนาสะอาดบางคนขาวสาดเกี่ยงผลทานสั่งแม่นต่างกัน บัดนี้หันมาก้าวบอนเมืองเมืองใหญ่จันทคำ บัดนี้เด้อย่าแม่หันมาเก้าบอนบ้านมองสีมวนชวนสนุกอย่าเฝ้าผ้ากันลุกที่จังได้ให้ฟังไว้ เก้าจึงนั่งคันได้ได้นอนฝันสะดุ้งตื่นลุกมายืนล่างหน้าแสงเดือนจ้า รัศมี คันนั่งฝันจังสี่สิมีเรื่องประการใด พ่ออยากหาหมอดูมาเสียงท้ายให้มันแจง จนมาแสงทองขึ้นใส่มาเป็นมือใหม่ คือมีแนวสิได้ ความฝันนี้ แม่นตั้งใจ ความฝัน แม่นตั้งใจ นอโอ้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  โอ้ย โอ้ยละนา ตื่นขึ้นมาแล้วก็คิด คิดแล้วก็นอนลง ลงแล้วก็ลุก ลุกแล้วก็ลุกขึ้นมานั่งจังแม่นข่อยอุกจังแม่นข่อยอังพี่น้องเอ้ย
เอา เหี่ยวกินแบบนี้มันต้องมันเหี่ยวเจ้า
นี่
เจ้านอนอยู่แต่ไหนจะมาเหี่ยวใส่ผ้าข่อยวันต่อ
เอ๊ะ
โอ้ย
สาร กินนี่มันต้องมันเหี่ยวอีเป่ง
โอ้ สิมาเหี่ยวข่อยจังไดข่อยบ่ได้เหี่ยวเด้
บ่ได้เหี่ยวจังไหนเมื่อคืนข่อยนอนอยู่ดีๆข่อยหูเมียขึ้นผ้าข่อยคือเปียก
ไผว่า
โอ้ย
โอ้ยเนาะกูจะมาเงิดแท้
ไว้
อะ
มู่เจ้าสามคนแล้วเรามาเหี่ยวใส่ผ้าข่อย
สิไปเหี่ยว
อะ
ผ้านี่มันผ้าข่อยอยู่แต่ว่าเหี่ยวมันว่ามันเหี่ยวข่อย
ใส่กู เฮ้ย เหี่ยวก็สิแม่นสองคนนี่ตัวไผว่ากระเทยเหี่ยวเป็นเด้อนี่
แม่นอยู่ กินนี่มันคือกินเหี่ยวกระเทยนี่อะไรอย่างนี้
อะไรโสกันยังกอลบาเดี๋ยวนี้
บ่โสจังไหนมันมาเหี่ยวใส่ผ้าผมไม่ใช่เมีย
เป็นบ้าบ่ ผ่าเจ้าของกับสิเจ้าของต้นเหี่ยวอ่ะ
ว้ายผมนอนหลับผมสิเหี่ยวได้จังไหนเนาะ
เหี่ยวกูบ่จางปานนั้นเด้อ
เอาเนี่ย เป็นบ้า
เหี่ยวเหี่ยวบักเป้งถือตะกินเหล้าขาว
โอ้ย เป่งเอ้ยบุญกฐินเลิกเลวถวายวัดเวฬุวัน เมื่อคืนนี้ข่อยก็เลยนอนฝันตื่นมายามเฝ้า ฝันว่าใช่สลาเสาเอาของมาย่อยืน
ว้าย
ข่อยเลยยืนลุกล่างนาแสงเดือนจ่าสว่างเสริง ข่อยฝันจังสี่ ให้ท่ายก็ฝันในข่อยแน่
อันย่าแม่ฝันวางไหนก่อน
ฝันว่าใช่สลาเสาเอาของมาย่อยืน
โอ้ย่าแม่เอาบ่ให้นี่
เอาโตโน
โอ้ยบ่ปึกปานไหนเลยกันเอาอยู่
อุ้ยมันกับฝันดีตัวนี่แหม
อืม
ฝันดีฝันว่าได้สิ่งได้ของนั่นน่ะ
อืม
มื้อนึงข่อยแห่งฝันตัวย่าแม่
ฝันแนวใด
ฝันว่าไฟล่าใหม่กอไผ่ใต้กอขี่พะนะ
อืม
ไฟมาล่าใหม่ อันโยนี่เกียงคอนลอนกันยังว่า
อืม อย่าว่าเด้อ
อัน
ก็
มัน
อีหยัง
ยังว่าฝัน
คอยกับฝันคือกันเด้อเถอะเป็น
ฝันแนวใด
ฝันว่า
อันผมมันนอนขึ้นฝันฝันเป็นประหลาดตั้งไหมใช่ไหม
เออ
ฝันว่ายุ่งขาบสร้างบินขามงาย่าง
ว้าย
บ้าเอ้ย
ยังเป็นหายเป็นหึ่นคักเนาะเอาตลอดเจ้าก็ฝันตีว่าเถอะฝันยัง
ฝันน่ะ ฝันฝันนี่ว่าเป็นตาหนาเสียดอกแม่เอ๋ย
อื ม
ฝันว่าตดอยู่ดากออกแล้วยังเกี่ยวขึ้นใส่ดัง
เขาว่าความฝันนี่เพราะเป็นตานาเสีย
แมน
เออ
นอนละเมียอยู่แต่แท้ยังฝันในตอกหมาคนนี้
นี่
โอ้
โอ้ย
เฮ้ย
ฝันจังสี่ของข่อยนี่ตีฝันมันบ่ฝันบ่ดีเอา มู่เจ้าสามคนนี่ท่ายความฝันนี่ข่อยนี่มันบ่ประทับใจข่อยจักเม็ดเลย
เอา
เท่าหลอดล่องท่ายคำฝันให้ข่อยเบิ่งกันน่ะข่อยฝันว่าชาติละเท่าเอาของม้อยเยายืน
อ่าคือว่าจังซี่ดอกครับคันฝันว่าได้ผู้เฒ่าเอาของมาให้นี่
แมน
แล้วเฮาก็หาบเอาแม่นบ่
หับเอาห้องห้องใสดังแสงกระบองไต
นี่คือ อ่านี่คือพลาบุญที่เจ้าสร้างเด้อ
ฮะ
อย่าลืมเรื่องงวดนี้ฮ่าฮ่าฮ่า
แน่ บักเลขขึ้นสมอง
โอ้ นี่นี่บอกเพิ่นว่า เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลมันมาคือสิเห็นไว้คักปานนี้
อย่าลืมเด้อครับครับว่าฮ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 ่าจะลืมกลับเด้อ
ฮะ นี่ ฮ่าฮ่าแล้วสิกลับอันไหนอีกละหั่นมัน
เอากลับไปจ่ายเงินเจ้ามือเขาเด้อเขา
โอ้ เท่าเป่งเอ้ย อันความฝันคันว่าจังสันข่อยจะแม่นปื้มอกปื้มใจดีอกดีใจคักซะ
อันนี้แม่ มันเป็นนักซี่ดอกขน้อย
ว่า
อันนี้แม่ฝันมือนี่มันฝันดีตัว
อื
แล้วเบิ่งสีเบิ่งสันนะแม่เป็นคนเกี่ยงคนมืนเดี๋ยวนี้
ม
แมน
ตั้งเก้าตั้งหลังคือจังส่งสิมีลูกมีเต้านี่แหละอยู่นี่
ว้าย แม่นอีหลีบ่
ว่ามันนะแม่สิมีท้องมีใส่ตีนี่
โอ้ย ว่าแม่นสิแม่นอยู่ติตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าข่อยละคิดอยากกินอันนั้นคิดอยากกินอย่างนี้คิดอยากกินก้อยบักสมกินอยากยกบักย่อมดอง
เปิด
<laughs> อยากกินดองหมาหน่อย
อุ้ย
อยากกินก้อยไข่มดแดง
นั่น
อยากกินแกงผักอีโกย
โอ้
เมื่ออันนั้นบ่อยบ่อยาก
อุ้ยไม่ยังแม่นั่นน่ะ
<laughs> อันนั้นละ
พ่อตนะมะกันสิพ่อตะกันเลยใบอยาก
ไม่ยังเป้งอันนั่นน่ะ
เป็นอันว่าข่อยฝันดีแม่นบ่
บักอีโกย
อันบอกจ้อยมาก่อน
อ่าอีกุ้ย
ฝันแล้วที่มีท้องมีใส่ ขอถามจังงอนี่จ้อย
ถามอย่าง
แต่ก่อนฝันนี่ว่ามีใส่มีตับตี
โอ้ยอันนี้เป็นความพังเพยเป็นความพังเพย
อยากกินอ้อมเน้นน้อยอยากกินก้อยหลวงพ่อ
อืม เมียน
อยากกินขวดใดน้ำมุก
โอ้ย
โอ้ย
บ้า
ขั้นลูกข่อยเป็นผู้ยิ่งเด้อ ข่อยสิไปให้ไปหาลองเพลงน้ำคัดจริยามาละสี
เบอร์
เออ บริษัทรถมีเดียเอนเตอร์เทนเมนต์เพราะว่าข่อยมาก
ดีแม่ดีดีแม่จ๋า
อืม โดยเฉพาะข่อยปลื้มอืม
แต่ว่านะเมีย
อืม
กันลูกเป็นพ่อไส้เฝ้าขาทิมเด้อ
ว่า บอ
มึงก็วาง
คันลูกเป็น
ขาทิมโลดมันสร้างมันตีกัน
วาย จะได้จังสีวาจังสั่นเนาะก็ให้โอกาสตัวคนเฮาสัวเก็ตซี่ดีเก็ตหน
ลูกที่เกิดมาดีที่สุดคือ
อืม
ลูกเป็นกระเทย
โอ
นั่น้
ย
คือว่าจังสาร
ความเงย
มันกระทบกับเทียนคนขางเคียงเห็นว่าหัน
เขาว่าเป็นก็ได้ดีใจไหล
อ่ะ ตะเป่งเจ้าเป็นยังอยากเป็นกระเทยขันเป็นกระเทยมันดีมองใดซะที่เดี๋ยวคอยฟังเบิ่ง อ่ามันเป็นมองใดดีมองใด
มา มาเต้นหน้าห้านไผกับบ่สนใจกันสนุกเต้น
อ๋อ เป็นกระเทยสนุกเด่นนาหานไปทางไหนคนกับบ่ไหลแม่นบ่
อืมเขากำนมกับบ่เจ็บตา
เออ เขากำนมกับบ่เก็บเขากำมันนั่นกับบ่นี่
เขาว่าที่เรียกว่า
ว่า อืม
ประชากรจะไม่ล้นโลก
อืม
หากพวกเราหันมาบริโภคกระเทย
อาจารย์สินะครับอ่า
เออ
ยายป้องเป้งครับผมถามจังน้อยเนี่ยครับ แต่ผมอยากเป็นกระเทยผมไปสมัครมองได้ครับเนี่ย
<laughs>
บ่มีมองสมัครบอกเลย
บ่มีหม่องสมัครกันบ่มา เฮ็ดเอา
อ่ะ เป็นอันว่าคอยดีอกดีใจหลายตั้งแต่เฮ็ดบุญในกุศลจังซี่ขั้นหู้จักว่าเฮ็ดแล้วมันได้โชคได้ลาภคักปะนี่คอยเฮ็ดตาโดดแล้ว
เอ
น่ะ
โอ้ย
อ้าว
อ
บัดนี้ในฐานะหมู่ด้านบ้านมึงเมี่ยงเดียวกันเพื่อนใกล้ชิดติดกันเด้อ
ครับ
จ้า
ขั้นคอยได้ลูกได้เต้าออกมาแล้วให้หมู่เจ้าเลี้ยงดูปูเสื้อซอยคอยเด้ออืม
ครับโอ้ยอยากเบิ่งเด้ครับ
บอกนอนสอนง่ายเด้อลูกคอยเด้อ
ย่าบ้านลูกย่าแม่เกิดมาเป็นผู้หญิง
เออ
เป็นผู้
เออ
กันผู้ขาหอมแก้มก็จะตะเกียดเด้อ
ยิ่ง บ้าเอาบักอันนี้แม่เออ
แม่
ลูกย่าแม่ออกมาต้องงามคือแม่
ขอให้ลูกข่อยงามเถอะอืม
รูป รูปร่างขาวสูงต่ำดำปึ๊ด
ขาว
เอ้ย
เลย
แม่เออ
สูงขาวจ้ว
ลูกย่าแม่เกิดมาเลยที่
อืมเอาเทียบเบิ้ง
มันสิผู้ดี
ผู้ดี
ขาวสูงอืดสืด
เนี่ย โอ้ยจะเป็นเบาบอกถือใจข่อยซ้ำมองนี่
แม่
ฮะ
จะไปซ่าซุ่มนั้นมันบ่พอ
เมียน
มันบ่พอบาทมีตัวข่อยสองคนนี่แหละพ่อบาท
เอาคันลูกข่อยเกิดมาพวกเจ้าบ้าให้งามซ้ำใดคัน
คันลูกเนี่ยแม่เกิดมาเห็นเป็นคนคลองๆคือจังปุ่มเป้งนี่ไหม
ว้าย
แม่นล่ะพี่
คันลูกข่อยเกิดมาดิไอ้ลอย
ขันมามีนมกินผมเดี๋ยวหำให้มันดูดครับ
ว้าย อ้าว
แม่มาล่ะพี่
คันลูกข่อยมาสิบนิ้วข่อยอันสันกุลูคีรีคู่กล้วยน้อยอีอ่องขอวิ่งว่อนเบื้องบนเทพไทยเทว่าทั้งหลาย
สาธุ
ขอให้ลูกข่อยนี่คนสวยๆงามๆงามๆ
จ้า
คือจังขัดจริยามารสีนี่เด้
เอ้ย
อสาธุ นั่นมองข่อยมักไหลว่าต่อไป
งาม งามด้วยขัดกิริยางามนี่เนาะ
งามอีหลีเด้
ถ้าลูกสาวเขาคือเพิ่นเขาสบายเลย
คือเปิดข่อยสบาย
กันว่าจังสั้นลูกเจ้าก็สิได้เป็นดาราจ้าจันนะ
อ่ะ อุ๊ยบ่ว่าแล้วลูกข่อยคันเกิดมาล่องเบิ่งเถอะว่าข่อยสิเอาไปฝากเอนเตอร์เทนเมนต์เลยบริษัทมีไร
จะมีโจโจ้นี่ก็เอาเถอะแม่
นิวส์เอนเตอร์เทนเมนต์เอาข่อยดีอกดีใจไปแบบล่ำสิ่งเลยเออจังน้อยท้องข่อยนี่ข่อยสิฟ้อนบ่ได้เออเอา
เอ อ เอาเลยยาแม่
ไปแบบล่ำสิ่งให้แม่ฟ้อนมันน่ะแม่ฝันดีเมื่อคืนนี่ฟ้อนแก้บนจักน้อยเบิ่งแน่เนาะ
นั่น ต้อนรับลูกสาว
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่